ดีแต่ผู้บ่าวตาม
สรุปเจอคน เขาช่วยไม่ทัน
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยมันมีคน มันมีคนยิงรถมา
เฮ้ย ม่อนเรามีรถคันใหญ่ว่ะ
ไหนไหนพี่ไหน
เราไปออกรถคันใหม่กันเถอะนู่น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  airdrop อยู่ซ้ายมือ
มันค้างอยู่บ้านแล้วพี่ไม่ได้หรอก
เฮ้ยได้
พี่หนูมี skin รถคันใหม่
เฮ้ยจริงเหรอจัดสิจัด อือ ออกมาได้ไหม
อ้าวยังไม่ได้ใส่มา
ได้ได้ได้ พี่ว่าได้
ออกไม่ได้
จริงๆ อ้าว ไหนลองพี่ขับสิ โอ้ย
ติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแนวว่ะ มีแนวว่ะม่อน
เฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยเป็นไงอะม่อนครับ
รถเขา รถคนรวยอันเนี้ยอันนี้รถคน
เออเป็นไงล่ะ รถเหยียบกาแล็กซี่มาครับดูดีดาวเต็มตีเลย
รถเพื่อนทอง
<laughs> อย่าไปชนรถเขาสิอย่าเกเร
เอาเพื่อนทอง เอาเหยียบเหยียบเรียงสักรอบไหมล่ะ
โอ้น่ะ นู่นนู่นนู่นขวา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 คนอยู่ขวาขวา มันไปเหยียบมันมันเออไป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 เอา ป๊อปคือเป็นอย่างซี่ นั่นแหละมันอยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ทัน
อ้าวพี่พี่พี่ติดอะไร
เอ๊ะยิงกู
เออ ใครยิงกู อ้าวอ้าวไม่ <laughs> ทำไมกูยิงมัน
อุ้ย
มันพี่ยิงแกพี่นึกว่าแกเป็นมัน
มัน มันมีสองตัวที่มันมีตัวในอันนั้นด้วย ในโรงเรียนในอันนั้นด้วย
ม่อนแกคิดว่าพ่อหนุ่มเราจะรอดไหม
หนูด้วย เออ แปดสิบยี่สิบ
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มสีแดงแรงฤทธิ์เราจะรอดไหมไอตัวไปชุบ
แปดสิบยี่สิบพี่
ตัวไปชุบ
เปิ้ลพี่เปิ้ลแปดสิบยี่สิบ
พี่ว่า ร้อยยี่สิบว่ะ
แปดสิบไม่ แปดสิบไม่แปดสิบไม่รอดยี่สิบรอด
อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่า
<laughs>
อุ้ยตัวเหยื่อเพียบเลยหัวแตกอื้อเอาอีกเอาอีก อื้อเอาอีกเอาอีก
เนี่ยเฮ้ยพี่ห้าสิบห้าสิบแล้วพี่
อื้อ
เอาอีกเอาอีก
เว้ยเล็กไหนก็ได้ ตัว
เอาอีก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 
อุ้ย เอาอีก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 
หล่นหล่น
ระเบิดบินมาหาแล้ว ชูแวบ
เอา
โอ้
เอาเอา
ย อื
เอา
ออืดเลยว่า
เอาเวรกรรมติด
เอาแม่เอาแม่เอาแม่ เฮ้ย
เอาพี่มามันออกมาแล้วพี่มา
ไม่ใช่ละ เฮ้ย เอาเอา ตายตายตายลุมลุมทลาย
พี่มาเพื่อนมันล้มแล้วหรือเปล่า
มันบริลมมันนั่งเก็บของโอ้โอ้ข้างๆก็เขาบ้านี่ เอาจังไดจังไดจังได มันมาแล้วมันขี่รถมาแล้ว <laughs> เอาเข้าปาระเบิดเข้าปาระเบิดนะใช่สวัสดีเรา
ไอตัวเดียวกับคนที่ฆ่าเราเนี่ยพี่เปิ้ล
ทำไมเขามีซีรีส์อยู่วะม่อน
นั่นนะอืม
อะไร
บ่เว้าน่ะแหม
เลาเว้าตายบ่ เว้าอยู่
เว้ามองแด่ ยินดิล่ะ ถามจังเว้าแหมมื้อนี้มันหัวเราะอยู่นะ อุ้ยมีคนมันแจมว่ะเอามา งัดจักบาท พวนแล้ว พวน สู้สมรภูมิเอาตลอดช่วยยังมีสไตล์ ขณะนี้เราได้นั่งมากับเครื่องบินเซนสีแดงโอ้ยหนอ เอาย้อนไปต่อ สีแดงแรงนิดยกเลยอือ รีวงฟ้าไหมอ่ะวงฟ้าไหมอ่ะ
วงฟ้าไม่มีของเฮ้ย
โอ้ยตายแล้ว
พาลงบนปล่องใช่ไหมเอาคนปากไปบนปล่องอ่ะ
แกฝากได้ตามสบายเลย พี่จะลงข้างล่าง เฮ้ยมีลงกับพี่หรือเปล่านะ
แต่ แต่ไม่แยกผมจะลงไปปล่องเลย
แล้วมันมีลงข้างบนเนาะ อย่าแย่งปืนผม ตัวมีตัวข้างบน
เฮ้ยพี่ม่อนทะลุบ้านได้
อ้าวเฮ้ยมอนโป
เดี๋ยวเปิดโปรพี่เดี๋ยวเปิดโปรวาร์ป
อ้าวเฮ้ย อ้าวเดี๋ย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 วไม่มีของ
คือเอาลงบนบ้านแอลด้วยกันนะแต่ว่าวับลงไปอยู่ข้างล่างได้ไงวะ
ไอ้ชิบหายไม่มีปืน
พี่เปิดโปร
เอามอนโป
พี่เปิดโปรวาร์ปเนี่ย
โปรเน็ตโปรเน็ตกระตุกใช่ไหม
มอนโป
ไม่โปรวาร์ปเนี่ยเน็ตพี่สิบเจ็ดเลย
ไม่นะมันจะยิงตูดหรือเปล่านะไม่มีปืนโอ้ยเอาเอาเอานี่ขั้นตูดก่อน ไม่นะอ้าวเฮ้ยมันเกลือปืนจะหรอป๊อป
เดี๋ยวไอ้นี่มา
เอาอย่า
ประมาณ
เอา
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ข้างเทิงตรงป่องป่อง
มี
เนี่ยมันมีตัวลงกับพวกเราอยู่นะไปไหน
ไม่เห็นเลย
มันอยู่ข้างอุ้ยฟาร์มาสของแต่ง พี่จะต้องตายก่อนแน่ๆเลยเพราะพี่ได้ฟาร์มาสของแต่ง
เดี๋ยวนะ หนูก็ถือฟาร์มาของแต่งที่
พี่เห็นมันลงแถวนี้น่ะมันไปเสียมันเรียนหนีบ่มันเห็นลงหลายโพด ย่านบ่ย่านที่หยา
มันไปวงฟ้าแล้วหรือเปล่า
เออนั่นสิเราไม่มาสนิทกันหรอ สวัสดีเพื่อนเอาไม่มี ไม่นะหายไปไหนแล้วเนาะ ไปวงฟ้าปะ
มันกลัวเรา
ไอตัวมาแม่ มาเด้อ
มันลงซะเราเลิกลักเลยทีเดียว
<laughs> เล่นหาปืนยังไหวเลยว่ะ ไปดูวงฟ้ากันเถอะ
ให้พี่เปิ้ลเล่นฟาร์มัสคนเดียวดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยว damage มันจะ bug
เอา damage บ้าเยี่ยวเหรอ
damage มันจะ bug ไงถ้าเล่นเหมือนกันอะ
อ้าวเหรอ
ถ้ายิงช่วยตัวเดียวกันอะ damage มันจะ bug มันจะไม่ช่วย
ไม่นะ
อืมให้พี่เปิ้ลเล่นตอนนี้เล่นอัน
ไม่มีก่อนเลยนะ
แค่เสียงเป็นไร
เสียงเป็นไรไม่รู้
เฮ้ยคนบวกกันว่ะ
ไปด้วยไปไหมม่อน
ไปพี่ไป
พี่สามล้อเลยนะ
อือหือ เฮ้ยพี่ไปหนูไปด้วยอ้าวแล้วพี่ไม่มี skin
<laughs> พี่โจร <laughs> พี่โจรน่ะ
โอ้มัน skin เออหนูก็ไม่
คนรวยเขาไม่มาด้วยอ่ะ
กัน
พอดีพี่โจรจะจัดเลยอ่ะ
หนูก็ไม่มี skin
มันอยู่ไหนอะป๊อป
หนู รถหนูทุกคันน่าจะมีแต่สำล้อมอเตอร์อยู่อ๋อไง
โอ๊ยมันงัดกับป๊อปอยู่ว่ะ เฮ้ย พวกกูมาแล้ว รู้เปล่าพวกกูเป็นใคร
ป๊อป
ที่ตึงนะเว้ย เอารถเข้าไปจอดก่อน โอ้ยแหก เอ้ย เข้าไปสิ เออเออ โอเครถจอดที่อู่ละไปหาเก็บของต่อ อ้าวม่อน
โอ้ยจะชุบเพื่อนเหรอ
ม่อนม่อน ใครยิงมาวะ
เฮ้ยเฮ้ยคนคนพี่คนคนคนเห็นไหม
ใครยิงมาวะ โอ้ เลี้ยงไม่ได้เลย
พี่แก๊งแก๊ง แก๊ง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 ช้าง
แกงช้างอ๋อ
แก๊งช้างวะ
เอ้ยม่อน
มันเล่นสไลด์ด้วย
เออโอ้โหโอ้โหหมวกแตก
มีตัวข้างหลังด้วยวะ
พี่มา
พี่ถึงกับหมวกแตกแล้วม่อนห้าขวบมันนี่ อุ้ยอุ้ยม่อนทำไมยูวิ่งมาอย่างนั้นล่ะ
เก่งกัน พี่พี่ชุบได้หนูกำลังคลานไปหา อยู่ข้างหลังพี่เปิ้ลหนูอยู่ข้างหลังมาข้างหลังได้
โอเคโอเคโอเค พี่มาแล้ว พี่มาแล้ว พี่มาช่วยแล้วม่อน
หนูคลานมาได้ไกลมาก จากตรงนู้น
หมด
ไปจะจัด หมดใช่ไหม ไปเก็บของ
เดี๋ยวนะ
<laughs> เอา เรามันหน่วยเสบียงเราไม่ใช่หน่วยบู
มันมีช้างสองตัวนะพี่ซ้ายมือเหรอ
มา
ตามไปเลย ช้างอ้วนสองตัวเลย
ใช่มันอยู่ตรงไหนอีกตัวหนึ่ง
มันอยู่ด้วยกันเนี่ยตามมาเลย
ป๊อบบอกว่าหมดก็คือหมด เราเก็บของ เราไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ไอตัวไม่มาเหรอ โอ้ยลั่น ปืนมันแรงอะเนาะ ลั่นเก่ง
ค่อยตึงอยู่ค่อยตึงอยู่
<laughs> ทุกคนไปตึงกับเขากันไหม
มันหมด
ไปเปาะ ไปเถอะ
เออผมหมด
ไปตึงน้ำก่อ เกาะก็ที่แตกแล้วดอกแต่สิไปตึงน้ำอยู่
ทำไมทำไมพี่มาอยู่ไกลจัง
ห้าร้อยเมตรอะไม่ไกลเลย
มปล ไหวอยู่ไหวอยู่
ไว้อยู่ อืม อย่าให้ อย่าให้เห็นนะ พึ่ง
ตายหมดแล้วเนี่ยโห
อุ้ยเขาเก่งว่ะ เขาไหวจริงๆว่ะมัน
ฟลุกเว้ยฟลุก
มันฟลุกว่าซะ ระบทเป็นคนฟลุกบ่
ไหนใครตาย
เมื่อกี้เห็นพี่ เมื่อกี้เห็นพี่เปิ้ลเล่นวิกเตอร์ก็เลยอยากเล่นบ้าง
คือหยัง อ๋อคิดอะเหรอ
ก็เพิ่งคิดคู่ไง
เฮ้ยได้เลย กำลังจะบินไปหา
ก็เลยเก็บไปเรียบเลย
พี่คนคนมีคน
เอาม่อนไม่ทันพี่กดไปแล้ว สวัสดีรากมะม่วง มีใครอยู่ไหมรากมะม่วง
โอ้โดนแล้ว
โอ้โห ไอตัวตัวตัวตึงคุณหมดยัง
เฮ้ย
หมดยังหรือยังตุงอยู่ หมดแล้วมั้งน่ะ โอเคหมดแล้วกลับไปหามอน เอาลงจากรถทำไม
อะไรหมด
คนไง ทางม่อนมีคน ไปปะโอ้ย
หมดครับ
มันมีตัวเล่นสไนอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งพี่อยู่ไหนวะ
อันนี้คือรีบใช่ไหม
บ้าน L เหรอ
อย่า
รีบแล้วใช่ไหม
รีบเหยียบสุดขีดแล้วเนี่ย ติดสเปลบูทอยู่อ่ะดีชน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 อ้าวเฮ้ย
โคตร
อ๋อมัน
อ้าว ขึ้นไปอย่างนั้นเลยล่ะ
มันมันมีตัวหนึ่งอยู่บนเนี้ยหายอะเล่นสไนด้วยนะประเด็น
อ่ะฮ่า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 
เดี๋ยวไปช่วยพี่เขาก่อน
เออที่คุยกับเรามะม่วงมันหรือมึง
หมดยังพี่หมดยัง
หมดแล้วสวัสดีรังมะม่วง หมด
อ๋อดีดไปเมื่อกี้เปล่า
ทางนั้นหมดยัง
หมดแล้ว
อ้าวพี่ไม่เก็บตาล่าเลย วนไปเก็บตาล่าก็ได้ปะ
พี่ไปเก็บของมันยังพี่
เอารถจอดที่อู่แป๊บ
อยาก
นี่
น้องต้องการกระสุนกระสุนแดงมากเลยตอนเนี้ย
จอดอย่างดีเพียวฟ้ามะพร้าวขูด
กระสุนแดงไม่มี
กระสุนแดงพี่มีอยู่
มันล้มใช่ไหมแต่น่าจะเป็นเพื่อนมันอยู่
หนึ่งอ่ะ
ผมเล่นวิกเตอร์คู่โคตรมันเลย
ใช่ ล้มหรือเปล่าวะ
พี่มีกระสุนแดงกล่องหนึ่งอะมีกระสุน
เหมือนจะล้มนะ
เออ
กล่องหนึ่งตอน
ได้เยอะละได้เยอะละไปหาพี่พี่เขากัน
น่า จะเป็นน่าจะเป็นเพื่อนกันที่เขายิงวะ
เราไปหาเขากัน
ไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปย่อดูอีกนิดนึงมันไกลเกิน
ตัวเขาว่าเขาเห็นคนยืนแถลวอะ ตัวเปิดตาล่ายังเปิดแล้วแหละเนาะ
ฟิว จะเอะ
นั่นไง
ไอ้นี่มันโดนชุบมานี่หว่า
ใช่ มันโดนชุบมาแล้วมันยืนแถลอยู่ อะไร ไอ้ปั๊บ
โอ้ยเอ้ากูนึกว่าเพื่อนกู
นี่แน่ เฮ้ยอีกตัว
มันเดินตามหลังกันตัว
เฮ้ยมันทำไมมันเยอะจังวะ
ลงรถตัวหนึ่ง ที่ใหม่มาลงรถตัวหนึ่ง
อ้าวตายหมดแล้วเหรอ
อย่าให้ผมจับของแต่ง
มันอยู่ข้าง
you know
โอ้โหแล้วเมื่อกี้สวมรอยเป็นเพื่อนกูเฉยเลย
<laughs> วิ่งตามหลังกันลุกลิกลุกลิกอยู่นะ ตัวนั้นมันเล่นสไนอ่ะหรือเปล่าวะ กูขึ้นคูเป็นอะไรกับรถเนี่ย อ้าว ยังไม่หมดอีกเหรอ
ตายแล้วพี่อยู่ไหนวะ
อ่ะเฮ้ย ผมไม่ยอมพันยาครับเออคือ
เนี่ยมันมีสไนศพเนี่ยมี เอดับเบิลยู
นี่
พันยาก่อนเดี๋ยวหมอกสิกัดตูด
ผมจะเล่น ผมเล่นวิกเตอร์จะเล่นวิกเตอร์คู่
วีเพิ่นอยากเป็นซ่าซ่าเกโยนะ
อย่างน้อยก็เล่นได้กับพี่เปิ้ลแล้วกัน
อ้าว เฮ้ย
ฟ้าแต่หอบ
เขียนความไฟไม่ออก
โยนอะไรมาหาผมเนี่ย
ซ่าซ่าเกโย
เอาโอ้ยไม่ใช่คนนี่หว่าต้นไม้สับปะรด
ไปหมดแล้วสมองสมอง เอ้ย เรายิงกันมาตั้งนานอ่ะ
มีตัวชุบอยู่
แต่คนยังเยอะอยู่เลยอ่ะ
แน่จริงเข้าป้อมดีเดี๋ยวกูจะล้ำให้พิ้วเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละเกม
เห็นไหมมันยิงกันอยู่นะ
ก็ยิงมันซา เอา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 ม่อนกู
อ๋อ
ไอเวน เอาม่อน ไอเวน มึงยิงขนาดช่องว่าง ชั่ว เออ หัวแตก ไม่ใช่ก่อแตก <laughs> ไอ้ป๊อปนั่นระเบิดนะ
พี่เก็บไอวอล
อย่าหาวางเชียว
เก็บไอวอลศพหนูอะ เก็บยากับไอวอลศพหนูเลย
เออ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 
มีสโคปด้วย
อุ้ยแก น่ากลัว บ๊อบไปดิไปดิไปดู เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงเจ็บเถอะวะ
เอ้าตั้งไอ้วอลไม่ได้
โอ้โห
กูตั้งไอ้วอลไม่ได้เฉยไอ้เหี้ย
พี่ว่าพี่ตายว่ะ
โอ้โห มันอยู่ตรงบนป้อมด้วย
มันก็พันยาแล้ว เอาเวน
บ้าบอ
เอาเวน หลังหัก อย่าทำหนู ไม่มีเหรียญอะมีเหรียญไม่พอ
ยิงมันเลยพี่ยิงมัน
มันอยู่ไหนล่ะไต
มาไอ้วอลผมอะ
แก ไอตัวศพตัวมีเหรียญปะ เออ
มีแต่แลกไอ้นี่ไปหมดละ
โอ้ย กูเป็นอะไรเนี่ย ได้อีหยัง
แลกไอ้นี่ไงที่เอาเกาะ
ซ่อมเกาะนะ
อืม แลกเอามาสองสามอันลง โดนในบนป้อมยิงเนาะ
นั่งชิว
เออ ไอ้บ้าเอ้ย